สวัสดีครับ โอ้ ร้อนมากเลยทุกคน แอบแวะมาหน่อยวันนี้วันเกิด ตึ๊ดๆตักลมแป๊บ สวัสดีจ้า ขอบคุณครับ ฮัลโหล อยู่บนเตียงเนี่ย ก็ Happy Birthday ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณที่มา Happy Birthday นะครับทุกคน Hello สวัสดีครับทุกคน Happy Birthday นะจ๊ะได้เลยจ้าขอบคุณนะครับพี่ตานะ Hey Hello ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้คือไลฟ์สดเฉยๆหมายถึงว่า แอบมาไลฟ์เล่นๆ <laughs> แอบมาไลฟ์เล่นๆด้วยก็อยากจะทักทายทุกคนครับเนื่องในโอกาส วันเกิดของผมเนาะ ก็อยากจะมาทักทายทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่ารู้แหละน่าจะคิดถึงกันไม่รู้ว่าคิดถึงหรือเปล่าแต่ผมคิดถึงนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอิร์ธมีนัดต่อเดี๋ยวเอิร์ธต้องไปเรียนเขาเรียกว่าเรียน performance ต่อครับทุกคน ก็อันนี้มัน ไอ้นี่หน่อยหมายถึงว่ามาเจอทุกคนหน่อย เดี๋ยวจะหาแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำให้หายคิดถึงหน่อยละกัน สุขสันต์วันเกิดขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ Thank you everyone ขอบคุณนะครับ Happy birthday ขอบคุณครับ แต่วันเกิดเอิร์ธไม่มีแผนอะไรเลย <laughs> ตื่นก็ตื่นเขาเรียกว่าวันนี้ตื่นกี่โมงนะ วันนี้ตื่น9 โมงแล้วก็นั่งเลื่อยเปื่อยอยู่บนเตียงแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ <laughs> ไม่มี plan อะไรเลยวันเกิดตัวเองเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดเล่นๆครับผมเดี๋ยวก็อีกสักพักน่าจะออกไปแล้วเพราะว่าเออต้องไปเรียน performance เนาะ มาทักทายทุกคนเฉยๆ ก็เดี๋ยวละอาจจะเจอเอิร์ธบ่อยขึ้นละกันเพราะว่าเดี๋ยวเอิร์ธจะมาไลฟ์สดเนาะก็รู้แหละว่าทุกคนคิดถึงเห็นเมื่อวานจุงนายทำก็ยังไงเดี๋ยว รอมาดูกันบ้างดีกว่า เผื่อทุกคนจะได้หายคิดถึงเนาะช่วงนี้โคโรนาเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเจอแฟนคลับใช่ป่ะล่ะเราก็มาเจอแฟนคลับผ่านแบบ IG ไลฟ์สดเนี่ยแหละใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ว่างั้นเถอะ <sighs> คืนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะถือเค้กมาให้หรือเปล่านะเอาจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Hello ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ ยังไงก็เป็นห่วงทุกคนแล้วกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้โคโรนาระบาดหนักมากก็ยังไงก็ดูแลล้างมือใส่แมสที่สำคัญอย่าลืมใส่แมสเพราะเอิร์ธอาจจะไม่ค่อยใส่ <laughs> ออกนอกบ้านอย่างเงี้ยเอิร์ธจะไม่ค่อยใส่เพราะว่าแบบลืมไง ไอเราอะลืม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับอาริกาโตโกไซมา thank you so much พูดได้อยู่แค่นี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่เข้าใจ ฉันใช้แปลคุณสามารถพูดภาษาอังกฤษได้โอเค Thank you everyone is this my birthday today yeah thank you so much for all the support นะครับก็ยังไงก็ I hope you enjoy everything oh thank you for party one party happy birthday for me thank you so much ทุกคนนะครับ and คำอวยพรคำอวยพรคำอวยภาษาอังกฤษคำอวยพรภาษาอังกฤษไอ้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ยังไงก็ขอบคุณแล้วกันครับ เดี๋ยวนะไปฝึกภาษาอังกฤษมาเพิ่มก่อน เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วหมายถึงว่าเราก็เริ่มกล้าพูดขึ้นแล้ว ได้มากขึ้น วายโยหมอปลาแล้ว ไม่หมอปลาวายโยแล้วเหรอ ไม่ได้สิสลับโพไม่ได้ ก็เดี๋ยวอีกสักพักเอิร์ธไปแล้วนะ ไว้เจอกันเร็วๆนี้นะครับทุกคนยังไงเอิร์ธมาไลฟ์สดอยู่แล้วล่ะเพราะว่ารู้ว่าทุกคนคิดถึงเพราะว่าช่วงนี้ก็ งานไม่ค่อยมี <laughs> โดนเลื่อนหมดเลย เสียใจมากๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม เป็นห่วงทุกคนนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอิร์ธขอตัวไปก่อนยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอวยพรวันเกิดให้วันนี้แล้วก็เดี๋ยวเอิร์ธจะมากดไลค์อีกทีนึงหมายถึงว่าอาจจะมาไลฟ์สดขอบคุณอีกรอบนึงเนาะก็ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย